ผมมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ บ้านหลังนี้เนี่ย ก็ประกาศขายมาระยะหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ประกาศขายใหม่นะครับ ท่านที่มีความสนใจ อยากได้บ้านชายทะเลนี่ครับ ติดทะเลอย่างนี้เลย น้ำทะเลก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็มี ชาวประมงชาวบ้านเขาก็มา เขาเรียกว่าเก็บอะไรนะเก็บหอยหอยทรายนะครับที่เอาไปกินกับข้าวต้ม สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ อยากได้บ้านชายทะเลจริงๆสักหลังหนึ่งอยู่ที่ ปึกเตียนนี่เองครับ